นกมาพอดีเลยครับ แต่ลูกกระสุนหมด สองตัวสามตัว มาพอดีเลย เดี๋ยวไปเอาลูกมาใส่ก่อนครับ ดูครับ เสียดายจังเลย ไม่รู้จะบินไปก่อนหรือเปล่า ลูกหมดอีก เดี๋ยวเอาลูกก่อนครับ ดู สวัสดีครับ FC ที่เข้ามารับชมช่อง NK สายล่าครับ นี้เดี๋ยวพามาซุ่มยิง นกครับ หมายเดิมครับ โรงงัวเนาะ ต้นกามปูครับ นกเขาไฟ นี่ครับ ต้นไม้ต้นนี้ครับผม เดี๋ยวมาซุ่มอยู่ในโรงรถ มีนกเขาไฟเกาะอยู่ครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ มีตัวแล้วครับ มีนกบินมาเดี๋ยว ไปดูในกล้องสโคปกันเลยครับ นี่ครับ นกเขาไฟ เยอะอยู่นะครับเนี่ย นกเขาไฟ นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวเมียว่ะ ตัวนั้นตัวเมีย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ ซ้ำไงวะเนี่ย นี่ล่วงหนึ่งแต้มแล้วครับ เมื่อกี้มาก่อนอยู่แต่ขึ้น ยิงไม่ทันครับ มาเรื่อยๆครับ เดี๋ยว ต้องรอดูครับว่ามันจะมาอีกไหม ถ้ายิงไปปุ๊บมันก็ตื่นไป มันไปแล้วมันไปยกฝูงเลยครับ เนาะ แต่มันก็มาบ่อยครับ มันชอบมาลงมากิน ข้าวโพด ที่งัวมันกินนะเนาะ เป็นเม็ดอยู่ ข้างล่างครับ เดี๋ยวต้องรอซุ่มดูครับ เดี๋ยวมันจะบินมาเรื่อยๆแหละครับ
ส้มแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่ล่วงเหรอ
ร่วงดิ
กระจุยเลยเฮีย อ่ะตัวไหนอ่ะ ยิงตัวไหน
ร่วงแล้วครับ นี้เป็นฝูงเลยครับแต่มันก็ยิงได้แค่ตัวเดียวเนาะ นกเป็นฝูงเลยแหละนานๆมันจะบินมาทีครับ เราต้องรอ หรือว่า มาเราก็ต้องยิงไม่ให้พลาดอะเนาะ เดี๋ยวมาดูแต้มต่อไปครับแต้มนี้ร่วงแล้วกำลังไปเก็บเนาะ ต้องรอลุ้นต่อไป ยิงก็ยิงได้แค่ตัวเดียวเนาะครั้งหนึ่งมันก็บินไปหมดเลย รอ ลุ้นไปเรื่อยครับพร้อมกัน แต้ม2เรียบร้อยแล้วครับได้แต้ม2แล้วเนาะ มีบินมาวนอยู่ แล้วก็บินเลยไป ต้องรอลุ้นครับเดี๋ยวรอติดตามดูแต้มต่อไปครับ มาเกาะอีกแล้วครับนกเขา นี่ครับ แต่ไม่มีที่เท้ายิงนะครับ มือไม่นิ่ง สองตัวครับคู่กันเลย อุ้ย นกมาพอดีเลยครับแต่ลูกกระสุนหมด สองตัวสามตัว มาพอดีเลย เดี๋ยวไปเอาลูกมาใส่ก่อนครับดูนก เสียดายจังเลยไม่รู้จะบินไปก่อนหรือเปล่า ลูกหมดอีก ไปเอาลูกก่อนครับ ดู ตอนลูกเรียบร้อยครับ มาเต็มเลยมันฝูงเลย
ล่วง
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ไม่รู้บินไปหมดยัง
ระยะทำการ
งี้ป่ะใส่งี้ป่ะ
3 แต้มครับอันนี้ ยิงนกเขาไฟล้วนๆเลยเยอะครับ บริเวณนี้เยอะมาก บริเวณคอกวัวนี่นกเขาไฟค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวมันน่าจะบินมาก่ออีกแล้วแหละ มันมาทีก็มาเป็นฝูงเลย
รอติดตาม
ก็ยังไงก็ติดตามครับเดี๋ยวว่าจะยิงอีกสักตัวหนึ่งก็ พอทำกับข้าวแล้วครับ ยังไงฝาก ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ
อันนี้มอง
มาแล้วครับนกมาเกาะแล้ว แต่มีกิ่งไม้บังต้องดูดีๆก่อนครับ กิ่งไม้บัง
ก็บังเนี่ยแต่มัน
เล็งไม่ดู
ไม่ค่อยชัดหรอก
ขอขยับไปหน่อย
มันอยู่บนยอดต้องรอให้มันขยับนิดนึง
ล่วง เรียบร้อยครับ ทะลุเป้าครับ ทีนี้ก็
ขอปิด
ได้4ตัวที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับ ครับคลิปนี้ก็จะ เอาไว้เท่านี้เนาะเพราะว่าได้กับข้าวแล้วครับคือตั้งเป้าไว้4ตัวก็ได้ตามที่ต้องการแล้วก็ ไว้ล่า ครั้งต่อไปเนาะคือล่า เพื่อเอาไว้ทำกับข้าวครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับช่อง NK สายล่าครับก็หมาย ที่ผมยิงอยู่นี้ก็ระยะประมาณอยู่ที่ประมาณสัก20 เมตรได้ โดยประมาณนะประมาณนี้เพราะว่าผมตั้งกล้องไว้ประมาณอยู่ที่25 เมตร กล้องที่ผมตั้งนะครับแล้วก็เป้าที่ผมยิงก็ประมาณ20 เมตร เพราะว่ามัน ผมซุ่มอยู่ใต้หลังคาเนาะ แล้วมันก็จะเป็น ต้นก้ามปูทีเนี้ย นกมันชอบบินมาเกาะเราก็จะเห็นชัด มันถ้ามันบินเข้ามาก็จะเห็นเลยครับว่ามันบินเข้ามาเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับกดติดตามกด ถูกใจให้เป็นกำลังใจให้ช่องเลยนะครับโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ